มีการสัมภาษณ์ดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันครับว่าจะไม่มีการส่งข้อมูลของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ให้กรมสรรพากร จะเก็บไว้เป็นข้อมูลความลับ ไม่ถูกนำส่งให้กรมสรรพากรเพื่อความสบายใจ แต่ถ้าท่านมีรายได้ถึงเกณฑ์ท่านก็ต้องไปยื่น
อืม
ใช่ไหมแต่เพื่อให้สบายใจยืนยันว่าข้อมูลนี้จะไม่ใช่ส่งสรรพากรโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ไม่ใช่ เนี่ยแล้วเงื่อนไขที่กำหนดนะถ้าหาก ผู้ประกอบการรายได้กิจการเกินหนึ่งล้านแปดแสนก็ต้องยื่นจดทะเบียนแวต นะอันนั้นก็เป็นเรื่องกฎหมายที่ท่านต้องทราบ
ค่ะ
เพราะรายได้เสริมรายได้เพิ่มมันก็จะตามมาด้วย เรื่องเงื่อนไขทางภาษีเป็นเรื่องปกติ นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เป็น เรื่องที่ผู้ประกอบการต้องพิจารณาและดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่ามาเข้าโครงการนี้แล้วจะเพ่งเล็งเชื่อมข้อมูลโดยตรงไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการใครจะสมัครคนละครึ่ง คนละครึ่ง พลัส เตรียมนะครับ สมัครสำหรับผู้ประกอบการ นะที่ยังไม่ได้เคยเข้าโครงการจะเริ่มลงทะเบียน สิบห้า ตุลาคม
ค่ะ
จนถึง สิบเก้า ธันวาคม
ร้านค้าใหม่นะคะ
แล้วรู้ผล ร่วมโครงการอยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ค่ะ
นะแล้วร้านค้า คนละครึ่งเฟสห้าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ นะก็ถุงเงินอะไรเหมือนเดิมหมดร้านที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการเนี่ยขั้นตอนตามที่เห็นนะ
อืม
สมัครนะร้านค้าถุงเงินเตรียมเอกสารนะท่านเข้าไปดูได้รายละเอียด เนี่ยแล้วรู้ผลภายในสามวัน
ค่ะ